กนะคะ เข้ามาก็ไม่เข้าใจขันธ์ห้าไม่รู้เรื่องขันธ์ห้าเลยค่ะ ว่าขันธ์ห้าคืออะไร นะคะ ก่อนหน้านั้นเราจะเข้าใจว่าขันธ์ห้าคือดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่นะคะ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในระบบ MSR นะคะ พอมาอยู่ช่วงแรกนะคะ ท่านมาสเตอร์ก็ให้พวกเราเรียนนะคะ ขันธ์ห้านะคะ ถึงได้รู้ว่าขันธ์ห้านะคะ ประกอบด้วยนะคะ รูปหนึ่งนามสี่นะคะ แรกรูปนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอายตนะนะคะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะ นามนะคะ ก็ประกอบไปด้วยนะคะ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนะคะ เราก็มารู้ขันธ์ห้า ตอนแรกเราก็รู้ด้วยความคิดนะคะ เราก็จดไว้เขียนไว้ก่อนให้เรารู้ด้วยความคิด ตอนรู้ด้วยความคิดนะคะ พอหลังๆมาเราจะเข้าใจด้วยสภาวะนะคะ ด้วยการที่มาฟังคลิปบ่อยๆ เข้ามาในห้องนะคะ ทุกวันนะคะ ไม่ขาดห้องนะคะ เข้ามาห้องทุกวันนะคะ พอเราเข้าใจด้วยสภาวะนะคะ ตอนที่เรารับพลังงานนะคะ เราจะ ได้เยอะกว่าเดิมมากๆ เราจะรู้ด้วยตัวเองว่ามันเป็นปัจจตัง นะคะ คือตอนที่รับมันจะพลังจะไหลเวียนที่ร่างกายจะรู้สึกเลยว่ามีพลังไหลเข้านะคะ ยิ่งเรามานะคะมาออกกำลังกายแบบชี่กงนะคะ ที่แม่ครูพาออกกำลังกายในตอนเย็นนะคะ ทุกท่าน 18 นาฬิกากว่าประมาณนี้นะคะ แม่ครูก็จะพาพวกเราออกกำลังกายชี่กงแบบช้าๆนะคะ ก็จะสัมผัสพลังได้เยอะนะคะ ในการออกกำลังกายนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยออกกำลังกายชี่กงนะคะ บอกเลยว่าจำเป็นมากสำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนนะคะ ท่านมาสเตอร์ท่านพ่อครูใหญ่บอกว่าให้ออกกำลังกายชี่กงนะใช่ไหมท่านก็บอกตอนที่เราไปบ้านแม่ครูนะคะ ท่านก็พาทำนะคะ กลับมานะคะวันนาก็ออกทุกวันทุกวันนะคะทุกวัน แต่การทำทุกวันนะคะ แต่ก่อนเราไม่ได้รับพลังงานเยอะนะ ตั้งแต่เราที่ยังไม่เข้าใจขันธ์ห้าด้วยสภาวะนะเราก็จะรับพลังงานได้แต่ได้ไม่เยอะนะคะ แต่พอเรามาเข้าใจในขันธ์ห้าด้วยสภาวะนะคะ เราจะรับพลังงานได้เยอะมาออกกำลังกายชี่กงเราก็รับงานได้เยอะนะคะ ยิ่งช่วงที่แม่ครูพาออกกำลังกายเนี่ยนะคะ ตอน 18 นาฬิกานะคะ พลังงานจะไหลเวียนเยอะมาก พวกเรามันจะเหน็บไปทั้งตัวเลยนะคะ ชาตามแขนตามขาหมดเลย เพื่อนๆลองจัดสรรเวลาตัวเองดูนะคะ 18 นาฬิกากว่าๆเรามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ มาสัมผัสพลังด้วยกันนะคะ แล้วจะรู้ว่านะคะ พลังเนี้ยนะคะ มันเยอะจริงๆนะคะ มันคือจะบอกเพื่อนยังไงอ่ะ คือมันสัมผัสได้ด้วยตัวเองเนาะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆพ่อๆแม่ๆเนาะ เข้ามาแล้วนะคะ มาฝึกมาปฏิบัติไปพร้อมๆเรา ทำทุกวันทุกวันให้สม่ำเสมอให้เป็นกิจวัตรของเรานะคะให้เป็นส่วนหนึ่งของเรานะคะในการที่มาสัมผัสพลังออกกำลังกายแล้วก็เข้ารับพลังนะคะ ไม่จำเป็นจริงๆพวกเราก็เข้าทุกวันเนาะจะไม่ขาดห้องค่ะตัววรรณาเองคือจะน้อยมากที่จะขาดการเข้าห้องแต่บางวันอาจจะไม่ได้แสดงความคิดเห็นไม่ได้พูดเท่านั้นเองแต่เข้ามาทุกวันนะคะแล้วก็ส่งต่อเรื่องราวนี้นะคะให้กับ หลายคนให้กับญาติพี่น้องนะคะตอนนี้พี่ชายพี่สะใภ้ป้าลุงลุงเข้ามานะคะครอบครัวเรามาอยู่ที่ SR แล้วนะคะก็มาทุกคนนะคะก็เราก็โน้มกระแสจิตให้ทุกคนคนที่ยังไม่เข้ามาก็โน้มไปให้ทุกคนให้มาอยู่ในกระแสของท่านนะคะท่านมาสเตอร์นะคะตอนที่เราช่วงนี้ไปงานศพ3งานเนาะสัปดาห์เราก็ไปงานศพปุ๊บเราก็จุดธูปเราก็บอกชื่อนามสกุลนั้นให้เขาเข้ามาอยู่ในกระแสของท่านมาสเตอร์นะคะช่วงที่เราบอกเขานั่นแหละขนเราก็จะลุกเลยนะคะเหมือนเขารับรู้รับทราบนะคะเราไปงานไหนเราก็จุดธูปเราก็เอ่ยชื่อเขาชื่อเต็มนามสกุลเขาแล้วก็ บอกเขาว่าให้เขาเข้ามาฝึกปฏิบัติธรรมนะคะกับท่านมาสเตอร์นะคะเราก็จะสร้างบุญสร้างกุศลได้อีกนะคะก็วันนี้ก็ขอแชร์เท่านี้ก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนๆแชร์ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ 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 ก็สาธุในบุญเนาะโน้มกุศลนะคะคุณวรรณาแล้วก็ครอบครัวด้วยก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เรามาเรียนรู้ขันธ์ห้ารูปนามมาปฏิบัติด้วยพลังงานเนาะเป็นการสมาธิพลังสมาธิบำบัดตรงนี้ ทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขขึ้นกว่าเดิมนะ มากๆเลยเรื่องของความสุขเรื่องของความแข็งแรงย้อนวัยอันนี้สำคัญเพราะว่าทุกคนต้องการความสำเร็จในทางโลก แต่วันนี้นะกายของเราเนี่ยอยู่โลกิยะนะแต่จิตของเราเนี่ยต้องอยู่โลกุตระซึ่ง คำว่าโลกุตระทั้งหมดก็คือวิชาและก็ปัญญาที่มาสเตอร์ท่านได้เมตตาสอนเราถ้าวันนี้เราไม่เข้าใจขันธ์ห้ารูปนามเราไม่เข้าใจไตรลักษณ์ปฏิจจ์นั่นก็คือว่าทั้งใจกายจิตของเราเนี่ยอยู่โลกียะหมดเลย อันนี้จะทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถเนาะที่จะ ใช้ชีวิตต่อไปด้วยความสุขนะมันจะมีแต่ความทุกข์ความกลัวตอนนี้ใครที่มีความกลัวคุณจะกลัวอะไรก็แล้วแต่คุณจะกังวลอะไรก็แล้วแต่ เพียงเรายังไม่เข้าใจขันธ์ห้ารูปนามไตรลักษณ์เรายังไม่ได้เข้าใจวิชาที่มาสเตอร์ท่านตั้งใจเมตตาสอนเรามา เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจด้วยสภาวะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ย มันจะสลายหายไปหมดเลยเราจะอยู่ได้อย่างสบายใจอย่างสง่างามด้วยนะทุกคน มันจะสง่างามมันจะไม่มีความกลัวเป็นหนี้ก็อยู่อย่างสง่างาม เป็นโสดก็อยู่อย่างสง่างาม มีคู่ก็อยู่อย่างสง่างามทุกคนจะอยู่อย่างสง่างามกันทุกคนคือเราจะไม่มีความกังวลอะไรมันจะอยู่ไปด้วยความมีความสุขมาสเตอร์จะเข้า 2015นะคะได้อีกคนหนึ่งนะใครที่ว่าไม่เคยรู้ขันธ์ห้ารูปนามแล้วชีวิตมีความสุขขึ้นมีความสมดุลในชีวิตมากขึ้นนะขออีกหนึ่งคนนะมาสเตอร์เข้า2015ค่ะเชิญค่ะเป็นบุญใหญ่ร่วมกันค่ะ มาหน่อยสร้างกุศลหน่อยจ้า ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจกุศลเยอะกุศลเยอะ
ไม่นาค่ะ
<laughs> ค่ะ
ไม่นาค่ะ
ค่ะคุณแป้งคุณแป้ง
แป้งนะคะชลบุรีค่ะ
อ่ะ
ก่อนหน้านี้แป้งไม่เคยได้เรียนรู้ ขันธ์ห้าเลยค่ะแล้วก็ เหมือนสังคมมันแคบเหมือนเราความรู้แคบหน้าเราอะเห็นแค่ข้างหน้า แต่มันมีสิ่งที่นอกเหนือจากที่เรารู้ก็ได้มาเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าก็คือตัวเราอะค่ะสั้นๆง่ายๆก็คือตัวเราก็คือรูปนาม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเรามาใช้รูปนามนี้ยืมเขามาใช้แล้วก็คืนใช้ให้เขามีประโยชน์มากที่สุดรูปนามนี้ ก็ต้องดูแลเขาอะค่ะทีนี้พอเรารู้ว่ารูปนามนี้มัน ว่างๆเมื่อเรามีหนี้ใช่ไหมคะเรามันก็ไม่มีอะไรมันเป็นแค่อะไรก็ไม่รู้ แล้วเราจะมีความสุขในการคิดแบบนี้อะค่ะ แล้วก็แม้กระทั่งสัตว์อะค่ะแป้งก็เอาธรรมะเปิดให้เขาฟัง เหมือนเขาจะรู้อะค่ะ
ค่ะ
เขาก็รูปนามเหมือนกัน
นะฮะนะฮะ
ค่ะเหมือนเขาก็จะรู้แล้วเขาก็มีความสุขไม่ได้ส่งสายตาเราคือเรามองตาเรารู้นะ
นะฮะ
ว่าหน้าเขาทุกข์แล้วหรือว่าเขาสุข
อ่าฮะ
พอเขาฟังธรรมะด้วยเขาก็ รับรู้ได้อะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีความสุขเมื่อเรารู้ว่ารูปนามนี่คืออะไรก็คือจำเป็นนะคะถ้าทุกคนได้เรียนขันธ์ห้าเราก็จะใช้ชีวิตด้วยความสุขอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า สาธุสาธุค่ะโน้มกุศลค่ะคือขันธ์ห้าจำเป็นถ้าเราไม่เรียนรู้ขันธ์ห้าไม่เข้าใจการทำงานของขันธ์ห้า เราก็ ใช้เขาด้วยความที่ไม่รู้เนาะพอใช้ด้วยความไม่รู้เราก็พาเขากลัวพาเขากังวลคือเขาพาเรากังวล เราคือเราอีกอันหนึ่งนะขันธ์ห้านี่คือของยืมใช้แล้วเดี๋ยวต้องคืนเขา แต่เราต้องคืนไปนะด้วยความสุขนะความแข็งแรงและก็ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก่อนเนาะเพราะงั้นตอนนี้ใครที่อยู่ในเลเวลของความกลัวไม่ว่าตอนนี้นะถามตัวเองเลยว่าเธอกลัวอะไรอยู่ ลิสต์ออกมาเลยว่าที่กลัวอะไรอยู่ เท่ากับว่าเธอยังไม่รู้จักวิชา เธอยังไม่มีปัญญา วันนี้ถ้าเธอกลัว เธอต้องการไม่กลัว เธออยากอยู่มีความสุข เธอต้องมาเรียนรู้ตัวเธอเอง แล้วเธอจะได้เพิ่มปัญญา เธอจะได้เพิ่มวิชา มันง่ายๆแค่นี้นะเพื่อนๆ แต่กว่า MSR จะมาเข้าใจกันตรงนี้ เราเนี่ยนะ อดทนฝึกฝนกันมานะ ตั้งแต่ 31 พฤษภาเมื่อปีที่แล้ว แต่ถามว่ามันนานไหม มันไม่นานนะ เพราะว่าหลายๆคนตอนเนี้ยหลายๆคนในโลกใบนี้กำลังเรียนรู้ธรรมะอยู่ แต่จะเป็นสายทุกข์ โดยส่วนใหญ่จะเป็นสายทุกข์นะ ของเราเนี่ยเป็นสายไร้